รายงานผลการปฏิบัติงานศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอกุมภวาปี ประจำเดือนสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้การบริหารงานของนายชาก้าสงวนนามผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอกุมภวาปีมีดังนี้วันที่ เจ็ดถึงแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอกุมภวาปีพร้อมด้วยบุคลากร สกรระดับอำเภอกุมภวาปีเข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องฝนหลวง สาม โรงแรมนภาลัย อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานีวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอกุมภวาปี พร้อมด้วยบุคลากรสกรระดับอำเภอกุมภวาปี เข้าร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะทำบุญตักบาตร วางพานพุ่มจุดเทียนชัยถวายพระพร เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนี พันปีหลวงณหอประชุมที่ว่าการอำเภอกุมภวาปีวันที่ สิบสามถึงสิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกรระดับอำเภอกุมภวาปีจัดโครงการอบรมขยายผลเชิงปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพบุคลากรด้านเทคโนโลยีดิจิทัลของสกรระดับอำเภอกุมภวาปีหลักสูตร Content Creator ด้วย เอ ไอ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายสุวิทย์ลาลดครูศูนย์การเรียนรู้และนายณัฐวุฒิจักรภักดี นักวิเคราะห์นโยบายและแผนเป็นวิทยากรให้ความรู้วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกระดับอำเภอกุมภวาปี จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนโครงการค่ายพัฒนาทักษะวิชาการติวเข้มเอ็นเน็ตภาคเรียนที่หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยได้รับการนิเทศการจัดกิจกรรมโดยนายชัดชัยหัตถปานิชหัวหน้ากลุ่มตรวจสอบภายในและนางสาวเกียรติสุดาดาวสุขนักวิชาการตรวจสอบภายในสำนักงานสกรประจำจังหวัดอุดรธานีวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอกุมภวาปีมอบหมายให้คณะครูสกรตำบลผาสุกเข้าร่วมโครงการรวมพลังสร้างสรรค์ชุมชนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด โดยมีนายพยุงเหล็กดีนายอำเภอกุมภวาปีเป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมโครงการและร่วมกิจกรรมมอบเงินและสิ่งของให้กับครัวเรือนที่ยากจนผู้ด้อยโอกาสผู้ป่วยติดเตียงณวัดศรีสมพรรณารามบ้านดงเรืองหมู่แปดตำบลผาสุกอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกระดับอำเภอกุมภวาปีทดสอบทางการศึกษาระดับชาติด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียนเอ็นเน็ตครั้งที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยดำเนินการจัดสอบด้วยรูปแบบดิจิทัลมีนักศึกษาเข้าสอบดังนี้ระดับประถมศึกษาผู้มีสิทธิสอบ ยี่สิบเอ็ด คนเข้าสอบ ยี่สิบเอ็ด คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นผู้มีสิทธิสอบ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คนเข้าสอบ หนึ่งร้อยหนึ่ง คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายผู้มีสิทธิสอบ หนึ่งร้อยห้าสิบหก คนเข้าสอบ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คนคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสองจุดสามหก วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอกุมภวาปีพร้อมด้วยคณะครูสกรระดับอำเภอกุมภวาปีเข้าร่วมโครงการพัฒนาบุคลากรเพื่อส่งเสริมการเรียนการสอนด้านสาระทักษะการดำเนินชีวิตรายวิชาสุขศึกษาพลศึกษาตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เพื่อพัฒนาและยกระดับศักยภาพบุคลากรทุกประเภทณมหาวิทยาลัยสุทธธรรมรมาธิราชวิทยาเขตอุดรธานีวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกรระดับอำเภอกุมภวาปีจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนโครงการค่ายพัฒนาทักษะวิชาการเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนติวเข้มก่อนสอบปลายภาคประจำภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีครูสกรตำบลเป็นวิทยากรให้ความรู้ในการติวเนื้อหารายวิชาบังคับให้กับนักศึกษาณสกรตำบลทุกแห่งวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายชาก้าสงวนนามผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอกุมภวาปีเข้าร่วมประชุมสัญจรครั้งที่ สี่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กลุ่มสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกลุ่มภูธานีศึกษาดูงานณห้องประชุมชวนพิษโรงแรมณัฐพงษ์แกรนด์อำเภอเมืองหนองบัวลำพูจังหวัดหนองบัวลำพูสกรระดับอำเภอกุมภวาปีขอขอบคุณค่ะ